ซีนหนึ่งเทคหนึ่งวิเคราะห์ฮานอยธรรมดาฮานอยพิเศษฮานอย VIP และลาวสตาร์งวดประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้วครับ action <laughs> สวัสดีนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยนะ ต้องขออภัยด้วย ก็ทำงานใหม่นะครับท่านผู้ชม อ่าได้งานแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับ หลายๆท่านที่ผมมาช้าหรือว่าบางวันอาจจะไม่ได้มาต้องขออภัยจริงๆนะฮะ อ่ะ ก็ถ้าท่านใดนะ อยากเข้ากลุ่มของคุณเอ๋นะครับผมก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วย ก็สามารถแอดไลน์เข้าไปได้นะครับ นี่นะฮะ E I G E Q นะฮะ ศูนย์ แปด สาม ห้า ห้า เก้า แปด สี่ เจ็ด แปด ห้า นะฮะ ไอ ดี ไลน์ตามนี้เลยเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมาแบบรวดเร็วสักนิดนึงเนาะ เพราะทำงานแต่เช้าฮะ ก็ปวดเท้าด้วย ก็เดินไปกระเพกกระเพก <laughs> แต่ก็สู้ๆนะ ขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะครับ อ่า ที่มอบให้กับผมนะฮะ อ่ะ สิบสอง โอ้โห ไฟ ไฟ เดี๋ยวปัก ปักแป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม อ่ะ ปักมันขยับได้เนาะ อ่ะ สิบสอง มีนาคมนะฮะ สองห้าหกสี่ ใครอยู่กับผมมานาน อ่า จำกันได้ไหมว่าวันพรุ่งนี้วันอะไร <laughs> หลายๆท่านก็อาจจะลืมไปแล้วนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมขอเอาปากกาเมจิก่อนเนาะ สักครู่หนึ่งนะครับ อันนั้นผมเอาไว้ไหนไม่รู้เมื่อวานผมเขียนอยู่นะ สำหรับลาวนะฮะ เมื่อวานลงแค่ลาวอย่างเดียวก็ขอแสดงความยินดีด้วย ท่านใดติดตามลาวโค้งสุดท้าย ให้แปดเม็ดเดียวฮะ มาแปดสองตรงๆไหม หรือสองแปดจำไม่ได้แล้ว อ่ะ มาวิ่งด้วยมาอะไรด้วย อ่ะ โอเคฮะ เรามาดูกันครับวันนี้นะ ฮานอยฮะ อ่า ปกติครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ผมคิดว่า หนึ่งครับ อ่ะ ชุดแรก หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้า เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดสอง หนึ่งเก้า หนึ่งสอง ครับ สามตัวนะฮะ แปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งหก แปดหนึ่งห้า นะครับ อ่า หลักร้อยให้แปด ตัวเด่นให้หนึ่งนะฮะ การวิเคราะห์ฮานอยปกติจบลงไปแล้วนะครับ ก็ขอรวดเร็วสักนิดนึงนะฮะ ต่อมาครับ เรามาดูกันเลยว่าเป็นอะไรเอ่ยฮะ ฮานอยพิเศษครับ การวิเคราะห์เป็นเพียงแค่ข้อมูลแค่แนวทางนะฮะ ให้ท่านผู้ชมสนับสนุนสลากกินแบ่งเวียดนามเท่านั้นนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ อ่ะ ชุดแรก สามแปด สามเจ็ด สามสอง นะ ให้สามเนาะ อ่ะ สามศูนย์ สามสี่ สามห้า ครับ ปิดท้ายด้วยสี่แปด สี่เก้านะฮะ หกสามแปดครับหกสามเจ็ด หกสามสอง หลักร้อยให้หกตัวเด่นให้สามนะครับ การวิเคราะห์นะฮะฮานอยพิเศษจบลงไปแล้วนะครับผ่านการไปสองการวิเคราะห์กันแล้วนะฮะต่อมานะฮะเป็น ฮานอย VIP ครับ ทุ่มครึ่งฮะวันที่เท่าไหร่เอ่ยสิบสอง มีนาคมสองห้าหกสี่ฮะ อ่ะ ฮานอย VIP ผมคิดว่า แปดและก็เก้านะครับ แปดห้า แปดสาม แปดเก้านะฮะ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสอง แปดเจ็ด เก้าสามฮะ สี่แปดห้า สี่แปดสาม สี่แปดเก้านะฮะตัวนี้เดี๋ยวเอางงอ่ะ อ่ะแปดเก้านะฮะหลักร้อยให้สี่ตัวเด่นให้แปดครับ จบแล้วนะฮะ VIP แล้วก็ชุดสุดท้ายคือ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์นะฮะ วันที่เท่าไหร่เอ่ยสิบสองเหมือนเดิมครับ ลาวสตาร์ออกรอบเวลา บ่ายสามโมงครึ่งครับวันศุกร์สุดสัปดาห์นะฮะ ก็ไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับ แปดสี่แปดเก้า แปดห้าครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง แปดสอง เก้าสามครับ ศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์ แปดห้าครับหลักร้อยให้ศูนย์ตัวเด่นให้แปดนะครับ การวิเคราะห์นะฮะลาวสตาร์จบลงไปแล้วก็ขอพี่ๆทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า